เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีมิรัก Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับผม FRESER และเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผมเอาละครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่อยากจะมาเก็บเพชรเฉยๆนะครับ <laughs> คือตอนนี้นะครับทุกคนเพชรของผมมีอยู่222เพชรนะครับวันนี้เราจะมาปั๊มเพชรกันแบบฟรีๆนะครับรับเพชรกันแบบฟรีๆไปเลยเนาะเพียงแค่คุณเข้าไปในเกมแล้วก็ออกเกมเท่านั้นนะครับเพียงแค่นี้คุณก็ได้เพชรไปแบบฟรีๆนะครับคุณผู้ชม <laughs> หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับสำหรับวิธีไปเอาเพชรฟรีๆมาเนาะทุกคนเนาะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาสาระของคลิปนี้กันนะครับก็ มีกิจกรรมนะครับผมกิจกรรม ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับผม เป็นกิจกรรมชุด Angelic Rapper นะครับ Your Boy TJ เนาะใครที่อยากได้ชุด ปีกนกอะไรพวกเนี้ยก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นกันได้นะครับผมนี่ นะครับผมพอเข้ามามันก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับ1ครั้งนะครับ10เพชรนะครับ10ครั้ง99นะครับผมตอนนี้ลดเปอร์เซ็นต์แล้วนะลด50แล้วก็ลด45นะครับสามารถเข้าไปร่วมเล่นกันได้เลยนะครับกิจกรรมเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ร้านค้าแห่งความมืดนะครับร้านค้านี้ก็กิจกรรมเก่าแล้วแหละนะครับเข้ามานานแล้วนะครับก็ใครที่อยากได้อะไรก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้เนาะอันนี้เป็นลดราคาแล้วนะทุกคนนะถูกสุดๆแล้วนะครับส่วนมากก็จะมีแต่ของเก่านะครับคุณผู้ชมครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไป รับเพชรกันฟรีๆเนาะมันมีวิธีอยู่ <laughs> นะครับคุณผู้ชมเอาล่ะดูไว้นะตอนนี้เพชรของผมมีอยู่222นะครับเดี๋ยวผมจะไปปั๊มเพชรกันนะครับผมเป็นวิธีที่แบบว่า <laughs> ไม่รู้แหละ กดเริ่มเกมไปนะครับรอคนแจกของเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่า คนมันจะแจกของกันเยอะอยู่นะทุกคนนะ ไปโอเคนะครับ ตาแรก เริ่มนับหนึ่งเลยนะนี่คือตาแรกนะครับผม มาดูกันซิว่า ผมทำกีตาร์ผมจะได้100เพชรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอให้เขาแจกของนะครับคุณผู้ชมครับ รอให้เขาแจกของนะฮะ มีใครแจกหรือเปล่าตอนนี้ผมมี7อันเดี๋ยวยังไม่แจกรอคนอื่นแจกดีกว่านะ จะมีคนแจกหรือเปล่า เอาแจกตรงนี้เลยเอา1เพชรฮะ เพชรฟรีเพชรฟรี เพชรฟรีเพชรฟรีเอาจะมีคนแจกป่ะเอานี่50ไม่ได้เพชร ไงต่อตรงนี้ ปึ๊บ1เพชรอีกปึ๊บ10ตรงไหนอีก นี่ โอ้โห2เพชรฮะ <laughs> อู้เยอะจังอะเฮ้ยสวย โอเคได้อยู่แล้วก็ แล้วก็กดออกเลยฮะคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะนี่คือวิธีปั๊มเพชรนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นป่ะ จาก222นะครับตอนนี้ขึ้นเป็น226แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ไป ลองโหมดทั่วไปอันนี้ฮะ ผมว่ามันต้องจับคู่ง่ายอยู่แหละเนาะ เมื่อกี้ผมได้ไปประมาณ4เพชรนะครับผม4เพชรนะ เพชรฟรีด้วยเพชรฟรีด้วยไม่ต้องเติมนะครับนี่คือวิธีเอาเพชรแบบสายฟรีนะครับแบบไม่ต้องเติมอะไรเลยนะฮะ โอ้ เยอะมากฮะคุณผู้ชม อุ้ยทำไมผมไม่ได้อะโอ้โหมันแจกกันเยอะอะ โอ้โห ไม่ได้เลยฮะ เฮ้ยนี่ไง ปั๊บ50ปั๊บ20โอ้โหไม่ได้เพชรฮะ มาอีก ปึ๊บ5สวย โอ้โหหมด หมด หมดฮะ โอ้โหแจกโคตรเยอะไม่ทันน่ะ โอ้โห แต่ก็ได้ไป5นะครับคุณผู้ชมครับ ได้เพชรไป5นะครับ ไป เย้วิธีนี้คือเมื่อกี้อุ้ยคนแจกเยอะมากครับแต่ผมวิ่งไม่ทันนะฮะ วิ่งไม่ทันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนตัวละครใหม่ละนี่ เพชร หน่อยดิ อยู่ไหนอยู่นู่นน่ะ โอ้เยอะมาก ไป อู้คือแบบวิ่งไม่ทันเลยอ่ะ หมดหรือเปล่า หมดฮะ จะมีอีกหรือเปล่า อุ้ยมันแจกกันเยอะจังอ่ะ ผมวิ่งแทบไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ทันนะฮะตอนนี้ไม่น่าจะทันนะครับ ไม่น่าจะทันนะฮะ มาครับคุณผู้ชม ทีนี้ผมเอาตัวละครที่วิ่งเร็วมาแล้ว ไม่รู้มันจะเกี่ยวข้องด้วยเปล่า ผมจะลองแจกไปนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอเค1เพชรสวย มาต่อ10 บาท โอ้โห แจกเยอะมากฮะ อุ้ยทางนู้นโคตรเยอะอะ อุ้ยไม่ทัน ไม่ โอ้โหหมด ได้มาเพชรหนึ่งนะคุณผู้ชม วางอีกนี่ไงสวย หนึ่งเพชรฮะ ยังไง ดูอีกดูอีกดูอีก นี่ไง ชิงฮะ ปึ๊บ20ปึ๊บ20โอ้โห20อีกแล้ว อีกโอ้โหของหมด โอ้โห ไม่ทันฮะหมด โอ้โหเยอะมากครับคุณผู้ชม มีแต่คนได้อ่ะ มีแต่คนได้มีแต่คนได้ หมดยางหมดยาง โอ้โห ว่าแล้วว่าแล้วฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ไปอีก ปึ๊บเพชรหนึ่ง อู้50 10โอ้โหข้างหน้า โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันทำไมเยอะจังวะทุกคนโอ้ โห ปึ๊บสองเพชรครับจังหวะนี้ ยังไงต่อ ปึ๊บสองเพชร ปึ๊บห้าเพชรโอ้โห โอ้โหแจกอย่างแหลกอะทุกคนแหลกแล้ว แหลกไปหมดแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้อย่างเยอะ อย่างเยอะฮะ หมดแล้วครับ โอเคตอนนี้เราได้เพชรมา305เพชรพอดีนะครับโอเคภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วครับปรบมือครับ <laughs> คือแบบโอ้โหจาก222ได้มา305เพชรนะครับผมนี่คือเคล็ดลับในการเก็บเพชรแบบยาจกเหมือนเรานะครับผมก็สามารถไปทำกันได้เนาะแต่มันก็ถ้าอยากได้เยอะๆก็แบบ คงน่าจะว่างแล้วเนาะ <laughs> คือผมไม่น่าจะว่างปานนั้นนะครับคือต้องไปตัดคลิปด้วยนะครับแล้วก็ลงคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมไม่มีสาระอะไรเลยแหละนะครับผมแค่มาเก็บเพชรให้คุณผู้ชมดูเท่านั้นนะครับว่าการเก็บเพชรสายฟรีก็มีนะครับไม่จำเป็นต้อง เอาเงินแม่ไปเติมหรือว่าอะไรนะครับผมแค่เก็บเพชรในเกมนะครับ ฟรีๆก็ได้แล้วนะครับเพชรนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ